มึงบ้ามึงห่างมากก็ได้
พี่สมังยา
พอแล้ว
กุสุมาน่ะต้องขอฝากชีวิตของกุสุมาไปกับพี่ด้วยนะจ๊ะ
กุสุมาฟังให้ดีนะ ความตายเท่านั้น ที่จะแยกพี่กุสุมาให้ออกจากกันได้
จ้ะพี่
พี่จะรักกุสุมา
เอ๊ะ
ให้เท่ากับชีวิตของพี่เลย
แต่เดี๋ยวก่อนนะแล้วพี่ไม่ไปรับราชการเหรอจ๊ะ
พี่ได้พักงานมาตั้งสามเดือน
สามเดือนเลย
พี่เพิ่งได้เดือนกว่าเอง
แล้วสามเดือนเนี่ยได้เงินเดือนหรือเปล่า
เดือนได้ครบหมดทุกบาททุกสตางค์
ดีจังเลย
เฮ้ย
เอาเฮ้ยเพื่อนเป็นไง
เอาเมียเอาเมียเอาเมีย
เออแป๊บนึงเฮ้ย
เอาเมีย
อะไร พูดอะไรอ่ะ
อะไรของมึงเอาอะไร
เอาเมียไปซ่อน
เข้าทำไมเรา
ก็ทำไมอ่ะ
ก็ไปซ่อนได้ไงนะพระองค์ท่านกำลังเสด็จมาที่บ้านมึงแล้ว
อ้าวเฮ้ยตายแล้ว พระองค์เสด็จมาที่บ้านต้องหัวขาดกันหมดนี่แน่เลย
ทำไมล่ะจ๊ะพี่
ก็พระองค์ท่านสั่งห้ามทหารมีเมียใครมีเมียหัวขาดแล้วใครพามา
ถ้ามีเมีย
กูเนี่ยแหละ
โอ้ย
หน้าถีบให้ลูกบ้านจังเลย
กูขอโทษ
แล้วทำยังไงเนี่ย
แล้วทำไงทีนี้ทำไง
แต่พระองค์ท่านยังไม่รู้ว่ามึงน่ะมีแล้ว
เฮ้ยมึงแน่ใจนะเออเฮ้ยงั้นมีเวลาซ่อนทัน
เอาไปซ่อน
ยังไม่รู้แน่นะยังไม่รู้ยังไม่รู้
จะไปซ่อนที่ไหนล่ะจ๊ะพี่
กุสุมา ไปแอบในห้องพระก่อนไป
ห้องพระ
เออดีที่สุด
เออ
ห้องพระเนี่ยปลอดภัยที่สุดแล้ว
ก็ได้จ้ะ แล้วแล้วฉัน
ถ้าไม่เรียกอย่าออกมา
ได้เลยจ้ะถ้าพี่ไม่เรียกนะฉันจะไม่ออกมาเลยนะ
ไปไปเข้าไปก่อนเร็วไป
ไปเลย ไปอย่าอย่าไปรวมกัน
ไปซ่อนก่อน
มึงไปวัดอ่างทองเลย ในเมนในเมน
ไหน
มึงชะโงกมานะกูจะได้รู้มึงยังอยู่
ไกลไป
ไปวิ่งไปวิ่งไป
ไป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 
อยู่ในช่องฟิตนั่นแหละ
เอาไงเอาไง
เฮ้ยไปพาพระองค์มา
เฮ้ยจัดได้จัดได้
จัดที่จัดทางมึงนี่หาเรื่องให้กูตลอดเลยลองกอง
พระองค์ท่านเสด็จพระเจ้าค่ะ
ทำไมรกบ้านรกขนาดนี้วะเนี่ย
เสด็จเสด็จเสด็จ
ปัดกวาดปัดกวาดผ้าเนี่ยไม่ยับดูยี่หมดแล้ว
เชิญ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 
สบาย
ทำไมบ้านรกแบบนี้
ไม่รู้ไม่ได้ทำไม่ค่ะ
ไอ้ไอ้ผ้าไม่ดึง
หัว
โอ้ทำไมเปียกจัง
เชิญประทับด้านบนก่อนโอ้โห
เชิญเชิญนั่งก่อนพระองค์ท่าน
หมาเก้งเก้งอะไรเก้งเก้ง
นี่ลงอะไรหอบมาถึงบ้านกระบอกฉันเสมิงยาเลย
องค์ท่านเสด็จแล้วเก้งเก้งอะไรเก้ง
เอากลับไปเล่นบ้านไหมมึงอ่ะ
เพื่อการมากมึงเนี่ย
เพื่ออะไร
ฉันสนุก
คือมีธุระอะไรเร่งด่วนหรือเปล่าถึงมาถึงบ้านของกระหม่อมฉันเลยพี่ค่ะ
ไม่มีธุระอะไรหรอกสเมิงยา พอดีว่าคิดถึง ก็เลยต้องมาหาแทนเพราะว่าถ้ารออยู่ในวังเนี่ย ไม่เห็นหน้าเลยนะ ใจร้ายใจดำจริงเลย ให้หยุดราชการสามเดือน ไม่คิดถึงเราบ้างเลยนะเสมิงยา
ขอเดชะ หาไม่ได้พี่ค่ะกระหม่อมฉันก็เป็นห่วงคิดถึงอยู่แต่เป็นคำสั่งพระองค์ท่านเลยไม่กล้าขึ้นเฝ้าพี่ค่ะ
อืม เหตุผลใช้ได้
เออ
มีแต่กูที่ไปหาเขา
เอามึงไปหาเขาเหรอ
กูไปหาเขาเอง
ตอนนี้เรากองไปหาพระองค์ท่าน
เห็นมีแต่ไอ้จานองกับไอ้ลองกองเนี่ยที่มันไปหาเราบ้าง
เอาหน้าสิ
เห็นไหมใช้ได้ไหมลองกอง มันรู้ว่าเราเป็นทุกข์อยู่คนเดียวในเมืองไม่มีความสุขเลย
ไม่ค่ะ
ก็ได้ลองกองเนี่ยเข้าไปเป็นเพื่อนคุย และที่สำคัญเลยที่มาที่นี่เพราะว่าไอ้ลองกองมันบอกว่าที่บ้านของเสมิงยา กินเบียร์กินเหล้ากัน เราได้ยินแบบนี้เนี่ยก็เลยตั้งใจอยากจะมาร่วมวงด้วยสักหน่อย เพราะว่าการกินเหล้ากินเบียร์มันอาจจะทำให้เราปล่อยวางได้ เรา
เออ
อึดอัดเต็มทีนะอยากจะมีความสุข
เดี๋ยวก่อนพระองค์ ใครบอกว่ากระหม่อมฉันกินเหล้ากินเบียร์กัน
นี่ลองกองนี่ไง
เอามึงเหรอ มึงเป็นคนพูดเหรอ โอ้โหเพื่อนน้ำใจงามมากเลย
เออ พระองค์ท่านเครียด
เครียดเลยบอกว่าพวกกูกินเหล้ากันที่บ้าน
เออ เออ
เลยพามา
ช่วยพระองค์ท่าน
โอ้โหกองเอ้ยแหมคันตีนมากเลย มึงดีเยี่ยมมากเลยเออขอเดชะฝ่าบาท
เป็นไร เป็นเชื้อราเปล่า
อันที่จริงแล้วในกระหม่อมฉันก็ไม่ได้ดื่มกันทุกวันหรอกพี่ค่ะเออก็ดื่มเฉพาะเวลาเพื่อนๆมาสังสรรค์กันที่บ้านเท่านั้นเองแต่เมื่อพระองค์มาแล้วอยากดื่มเดี๋ยวก็หม่อมจัดให้ก็ได้
ว่าต้องแบบนั้น
เราที่เหลืออยู่อ่ะ
เฮ้ย มีเหล้าไหมเดี๋ยวเหล้ามาเหล้า
เราที่เหลืออยู่อ่ะเดี๋ยวเรา
อย่าให้มาเสียเที่ยว
เรา
ก็
จะไปเดินไปไกลแล้ว
แต่ขอเดชะอย่าดื่มมากนะพี่ค่ะคือเหล้ามันแรงเดี๋ยวพระองค์ท่านจะกลับไม่ไหว
ไม่เป็นไรหรอกนะ ดื่มครั้งแรกเหมือนกันแล้วคงดื่มไม่มาก
เออหรือว่าจะให้กระหม่อมฉันไปถวายในเมืองหลวงกลับตอนนี้เลยก็ได้
เดินทางมาถึงนี่แล้วเสมิงยา ไม่ใช่ใกล้ๆนะ
เออพี่ค่ะ
หรือว่าเรามาแล้วมันอึดอัด
โอ้ไม่เลย
จะได้ไม่มา
ไม่ไม่อึดอัดกระหม่อมฉันเต็มใจ <laughs> มาทุกวันได้ก็ดีนะกองเนาะอืมมึงนี่เยี่ยมเพื่อนเอ้ย
มันเต็มใจอยู่แล้ว อืม
อืมขอบใจนะ
<laughs> อย่าชมกูนักแซ่
ขอบใจมากกอง
หายใจไม่ค่อยดีหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่เฮ้ยแก้วมังกร จัดจัดจัดเลย เฮ้ยโหแก้วมันใหญ่ไหมวะวะ
เอานี่อันนี้ต้องให้เป็นหมอพงท่านไงเจ้าใหญ่พงท่านเป็นเจ้า
แล้ว มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน น้ำเต็มแก้วเลย
แล้วกูจะกินยังไงน้ำ
เฮ้ย เอาน้ำออกก่อน
เหล้าขาว
เดี๋ยวมันใส่เหล้าเดี๋ยวไม่อร่อย
ขอขอประทานเลย
เออไม่เคยกินเหล้าไงวะ
เอาน้ำออกนะ
แยกน้ำออกไปเออ เฮ้ย โอ้โหมึงฉลาดมากเพื่อน
ในกระเป๋ามันมีกระติกไง มีเปล่า
มันใส่ได้มันใส่ได้
แล้วนี่ทำไงที่เหลือทำไง
เออดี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 
เออเดี๋ยวไฟช็อตของเขานะไม่ใช่ของเราเดินลงข้างๆเลยข้างเลยเอ้ยมึงฉลาดว่ะสุดยอดมาก
ฉลาดฉลาด เนี่ย
ให้แม่ให้แม่กินไปแล้ว
ร้านแม่เขาทำเงี้ย
เออก็ตอนนี้เจ๊งไปแล้วแม่เขาเนี่ย
ว่าตอนนี้กูเลิกกินแล้ว ไม่ยุ่งกับร้านแม่เขาเลยไม่เดินเฉียดด้วยอุ้ยแรงไป
ไปไหนหายไปไหนวะเนี่ยแยกน้ำได้ดีมากน้ำหมดแล้ว
เออดีแล้วดีแล้ว
แล้วน้ำแข็งแล้ว อ่า โอ้โห
เฮ้ยอย่าให้หกเสียดาย
ตลาดอ้าวล่วงแล้ว
โอ้โห แล้วอีกก้อนนั้นใหญ่จังเลย
จะกินได้ เอ้ย
แม่ ดีใจจังมีเพื่อนฉลาด
เออเฮ้ยโอ้
เออก้อนหนึ่ง
โอ้โหละเอียดยิบ
เซเลอร์ปี้
ดีใจจังมีเพื่อนฉลาดกว่าควายหน่อย
นี่ที่กูกินร้านแม่มึงละเอียดละเอียดเพราะมึงตำใช่ไหมเนี่ย
เสร็จยังเนี่ย
เฮ้ยเหลือเศษนั่นน่ะ
เออดีดีว่ะดี
โอ้โห
โอ้โหยังเหลือหน่อยโอ้โห
ช่วยพี่ตัว
ก็
ว่าพอแล้ว
อ่าแล้วนะชงเลย
อีฟ้า
โอ้ฝาไม่มีนี่นี่นี่เดี๋ยวเช็ดตัว
เอาฝาเดียวพอพระองค์ท่าน น้ำส้มของสอนรามเปล่า เฮ้ยของเขา
ของใคร
ของมึงที่ไหนอ่ะ
ของใครเขา
ของเราเอง ไม่เป็นไร ข้างหลังยังกินไม่บอกเลย ไม่เป็นไร
เอาฝาเดียวพอเดี๋ยวพระองค์ท่านเมา
มันทำอย่างนี้แล้วพระองค์จะกินเหรอวะ
กี่ฝากี่ฝา
สองฝาสองฝา
สองฝาสองฝา
เออนะเชื่อกู
เฮ้ย
สองฝา
ฝาเดียว
สองฝามึงอย่ามามึงนั่งเฉยๆมึงไม่เสือกมึง
ไม่เป็นไร
อย่าเถียง
อีฟ้าก็ได้อะ
อย่าเถียงคนอยากเลย
มึงรู้ว่าเขาอยากอ่ะ
สองฝา ทิศทิศ วันเหลือฝาเดียวเหอะ
ทำไมล่ะสองฝาก็ดีแล้ว
ที่ฝาสองฝาจะเลยแก้วไปนะ สองฝาฝาเดียว
ฝาเดียวฝาเดียวเออ
ริมเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
ใช้ได้
ปัญญาอ่อนมาก
เฮ้ย
ไอ้บง
ยังกินไม่ได้
เออทำไมอ่ะ
คนก่อน
ช้อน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 อ้าว เฮ้ย
ก้อนใหญ่
ยังมีก้อนใหญ่อีกเหรอ ไอ้นั่นทำเป็นไม่พอ
นี่ไม่รักกันจริงไม่ชงให้นะพวกท่าน
ขอบใจมาก
เสวยเสวยเสวยเลย
เป็นเปล่า
ไม่เล่นเลย
เล่นนะ
อ่อย
พระองค์อย่าเสวยเยอะนะพี่ค่ะมันแรง
อะไร ลองดื่มดูครั้งแรก
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกนั้น เอออยู่ในเมืองคนเดียวเนี่ยเหงามากไหม เหงาไหมในเมือง
รู้ไหมว่าเราเนี่ยอยู่ในเมืองคนเดียวเพราะว่าเราเนี่ยสั่งให้ทหารทุกคนข้าราชการน้อยใหญ่หยุดราชการสามเดือนหมดทุกคนเลย อยู่ในวังคนเดียวมองไปทางไหนก็เงียบเหงาไปหมด และโดยเฉพาะเราชเวลองเนี่ยก็เป็นทุกข์ด้วยไม่มีความสุขเลยว่ะไอ้
แก้วมังกร
ไม่มีความสุขเลย
เอ้ยอย่าอย่าคุยมากเลยเสวยเหล้าก่อนพวกท่านกินเหล้าก่อนดีกว่า
ตั้งใจเนี่ยแหละไม่แน่การได้ดื่มเหล้าน่ะจะทำให้เราปล่อยวางได้ถ้ามีความสุขจะดื่มทุกวันเลย
ดีแล้วพี่หาเสวยเหล้าจะได้หายเครียดความทุกข์ไม่ได้ทิ้งไปใช่ไหม
เอ้า พระองค์เสวยไวจังหมดแล้ว โอ้โหเดี๋ยวเมาตายเลยทีนี้ พระองค์ หมดแล้วเหรอเนี่ย
เหล้าหายป่ะ
เฮ้ย
ลิ้นไม่นานเหล้ามันระเหย
ระเหยได้ด้วย
ระเหยได้ ลิ้นใหม่ลิ้นใหม่
เดี๋ยวมันหายไปไหนยังไม่
เหล้าหรือเหล้าหรือแก๊สมึงระเหยมึงบ้าปะเนี่ย มึงก็เทเยอะๆสิ แก้วรั่วปะวะเอาอีกแล้ว ฝากไว้หลายท้องแล้วนะมึงเนี่ย
ตลกหรือตะกะ
ว่าจะกะมากกว่ามั้ง
พอมันแห้ง
อ๋อ
ไม่ต้องไว้ฝาใส่เลยเพียวๆสดๆนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวเมาเดี๋ยวกลับไม่ไหวนะ
ยอด ดีเพื่อน
สบาย
อ่า
คนด้วยคนด้วย คนด้วย
เอาข้อหนึ่งหรือว่าปิดปิ่มมือ
เอาพอดีพอดีมึงหุงข้าวเหรอ พอดีพอดี
มีปิ่มปิ่มมือด้วย เป็นไงอาทิตย์
กินกันว่ามันเข้ากันแล้วอ่ะ
นอนก้นละสุดยอด
บอกนั้น
ใจมากนะ
สนิทกันได้ทำงี้ได้ทำให้สนิททำไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะ อืม เสวยเสวยนะพวกท่าน
อย่ามาสนิทกับกูนะ
กินกินเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออแล้วพวกท่านลืมลืมคนรักเก่าไปยังเริ่ม
เฮ้ยไปถามทำไม
เอากูเป็นห่วงเขาคุยเขาคุยคน
สกิดปมเขา
ดีนะที่ไม่เอ่ยชื่อถ้าเอ่ยชื่อเนี่ยตัดหัวไปแล้วนะไอ้แก้วมังกร
คือผมท่านไม่อยากพูดถึงองค์นั้นไงก็เลยอยากจะรู้ว่าพระองค์ท่าน
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงตายจนได้
อย่าไปถือสามัน
ผมท่านผมแค่เป็นห่วงว่าพระองค์ท่านจะเปิดใจให้หญิงใหม่บางอย่าง
แล้วก็บอกไปแล้วว่าเกลียดผู้หญิงทุกคน แล้วไม่กล้าที่จะมีความรักไม่กล้าที่จะรักใครอีกแล้ว
คือกลัวไปเลยเหรอ
มันกลายเป็นความกลัว แล้วก็ไม่อยากที่จะรักใคร เพียงแค่นี้มึงยังปล่อยวางไม่ได้เลยไอ้แก้วมังกรแล้วจะให้
มึงมามึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
อย่าถามมากว่าจะได้กินไหมเนี่ย
อ่ากินกินหมดถ้าไม่คุยแล้ว
เป็นไปคุยคุยเรื่องอะไรก็ไม่รู้
บ้า
ลูกหัวขาด อ้าวไปนู่น กินหมดอีกแล้วนู่น โอ้โห
เอาเฮ้ย
หายอีกแล้วเนี่ย
พระองค์
เฮ้ย
รีบไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
อ้าว
มึงขึ้นไปทำไมน่ะ
อ้าว
เออ
ไอ้กอง
เฮ้ยลงมาดิ
นี่เงาหัวจะหายไม่รู้ตัว
อะไร
มึงอะ
ขึ้นไปนั่งทำไม
ทำไมกูนั่งไม่ได้
ก็ที่ของเจ้าของเจ้าเขานั่งอยู่มึงเป็นใคร
แล้วทำไมกูนั่งไม่ได้
เอ้า ก็มึงเป็นขี้ข้าเขาเขาเป็นเจ้ามึงจะไปนั่งเที่ยวเขาทำไมอ่ะ
ทำไมกูจะนั่งกับเจ้าไม่ได้
นั่งไม่ได้
เริ่มคุยไม่รู้เรื่องแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
มึงเป็นนักเลงอย่างเงี้ยมึงเป็นอย่างเงี้ย
เจ้าที่บ้านกูก็นั่งเท่าๆกันไง
ไอ้นั่นมันร่างทรงมันคนละเจ้ากัน
เออ
ไม่ได้เจ้านี้นั่งได้ลงมา
ไอ้กอง
กูไม่สนหรอกเจ้าเจอตบหัวแตก มึงเป็นใคร
เฮ้ย
เจ้านี่วะ
เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ยเลอะเทอะลงมา
เอออะไร
เฮ้ยมึงดูพื้นดิมัน อะเทอะกูไม่เลอะ
เนี่ยมึงบ้าแล้ว นรกจะกินกระบาล
กูไปทำอะไรอ่ะ ทำไมนรกต้องกินกระบาลกู
ก็มึงไปนั่งเทียบพระองค์ท่าน
ทำไมก็กระบาลกูอร่อยอะ ก็มากินกูเป็นไง
คือมันแบบมึงไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงอ่ะมึงต้องไปนั่งกับเจ้าอ่ะ
เออ
มึงไงต่ำกูเนี่ยสูง ทำไมกูจะไม่รู้ที่ต่ำที่สูง
มึงอะมันเลอะเทอะ
โอ้โห
ลงมา
นี่ตีนกูก็ไปเหยียบอะไรมา
ไอ้ข้างล่างเขาไม่ได้ปูเสื่อ
ที่
เฮ้ยมึงให้มันลงมา
เพิ่งจะแกะมานะเนี่ย ทำไมเก่าได้ขนาดนี้ ที่ไปใส่แล้วงานจะทิ้งเลยวะเนี่ยกู
เดี๋ยวเอากลับไปซักใหม่ได้แต่ว่าเรื่องเรื่องมึงลงมามึงไปนั่งทำไม
มึงจับตีนกูไหม
อ้าวก็กูจะดึงมึงลงมา
เฮ้ยจับตีนกู ไม่ใคร
เฮ้ย
มึงเป็นไรเนี่ย
ใจเย็น
ที่ของเจ้าเขาเอายังอีกมึง
เราเพื่อนกัน
อะไรอะไร
เฮ้ย
เอ้าเจ้านี่หว่า
เฮ้ย
เออ
ไปเมาที่ไหนมาวะเนี่ย
ยังไงเนี่ยนี่มึงรักกูไหมเนี่ยฮะ
รักดิ ใครไม่รัก
นี่มันก็มึงยังจะต่อยกูอยู่เลยเนี่ยฮะ
เฮ้ยแล้วต่อยแล้วเฉยแล้วไม่ใช่นักมวย
รักแน่นะ
เฮ้ยกูรักมึงเลยวะ
เฮ้ย
เจ้านี่ว่ะ โอ้ ขอตัวกันทุกวี่ทุกวันไป
รักแค่ไหน
กินน้อยๆอย่ากินเยอะกินเยอะเดี๋ยวเมานะ มันไม่ดีนะ รักนะ รักถือว่ารักเลยละ
รักแค่ไหน
โอ้ยเจ้าฟ้า
ถ้าศัตรูมาทางบกเนี่ย
โอ้เดี๋ยวไปฟันกับมันเลย
แต่มาทางอากาศ
โอ้เดี๋ยวขับเครื่องบินไปยิงกับมันเลย
แล้วถ้ามาทางน้ำนะ
เดี๋ยวดำน้ำไปฟันกับมันเลย
ขนาดนั้นเลย
แล้วมึงจะมาเอาว่ากูอ่ะ
เฮ้ย
เจ้านี่หว่า
ที่มึงยังไงเนี่ยฮะ
มันหลายรอบแล้วเนี่ย
โอ้ย
นี่
อ่า
เฮ้ยมึงกินเหล้าไม่หมดนะน่ะ เหลือน่ะ
ยังไม่ได้กินเลยสักแก้วเนี่ยไม่รู้หายไปไหน
ต้องกินกินหน่อยดิ
ไอ้
แล้ว
ต้องกินนะหน่อยดิ
ไอ้บ้านี่ไปเมาที่ไหนมาวะ
แหม กูมาไม่ได้
ไปเอาแก้วมาไป
จะกินอะไรนักหนาเนี่ย
เดี๋ยวมากินด้วยกัน
อะไร
กินได้พวกท่านชวน
ขอได้แล้ว
เออ
ขออะไรนะขอแก้วเดียวมาชนแก้วแก้วเดียวเดี๋ยว
มึงพูดอะไร
เออก็ได้พี่ค่ะ
เรากลับเมืองเลยอ่ะถ้างั้นไปเอาแก้วมา ไป
เออ
เนี่ยค่ะ
อะไรมึงจะพูดอะไรอีก
จะ
อะไรทำไมอ่ะ
เอ๊ สวัสดีจ้า
เอาแก้วมา
โอ้
เออพระองค์เสวยก่อนเลย
ไป
เฮ้ยค่ะ
คุยเล่นก็คุยกับมัน
เอาแก้วมา
ได้เลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวชนแก้วแล้วเนี่ยดื่มแก้วเดียวหมดแก้วแล้วเราก็จะ
กินไหม
ไม่ได้
กลับเมืองเลยเดี๋ยวมากินด้วยกัน
เออ
พยาค่ะฝ่าบาทเดี๋ยวเดี๋ยวฝ่าบาทต้องเสวยก่อนเดี๋ยวก็
ได้นี่นี่นี่ดูนะเดี๋ยวเราจะดื่ม
ครับ
เอ้ยผมฉันไม่กินนะพวกท่านเสวยเลย
เรื่อง
แต่ไปกินของพวกท่านไม่ได้
บอกให้ไปหยิบแก้วมาไม่ต้องเกรงใจเราไม่ต้องเกรงใจเรามาถึงนี่แล้วกันเอง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พระองค์
นะวันนี้เราให้วันหนึ่ง
ก็บอกว่าพอเถอะพระยาค่ะ
เออก็
ฉันเกรงใจ
ถ้าอยากให้เราหายทุกข์ใจเนี่ยก็มากินด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเราหมดแล้วเดี๋ยวไปซื้อไมโก หนึ่ง
เฮ้ยพอแล้ว
กินกับเจ้าไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กินกับเจ้า
ไปกินอีกเหรอ
เออขอได้ใช้พระองค์ก็บอกว่าพอเถอะเดี๋ยวจะเมาแล้วกลับไม่ได้นะพี่ค่ะ
เอางี้ถ้างั้นเรากินก่อนเลยแล้วกันนะ
ตายให้แม่งตายไป ไอ้พวกมึงบ้าเนี่ยมึงรู้ตัวไหม
จะได้กินดีไหมนะ
มึงอะไรของมึงเนี่ยไอ้กอง
เป็นอะไรเนี่ย อะไรเมาแล้วไปนอนไป
เฮ้ยปากพูดดีๆนะ
ทำไมอ่ะ
ปากเหม็นนมยาปากหมาอมตีนนะ
อันนี้กูเพื่อนมึงนะ
คนเมาต้องมีคำคม
นั่งลง
อยากฟังคำคมไหม
อะไรอ่ะ
มีด
เออนี่คิกคักคิกคัก
ไม่หาจะฆ่าเวลา
กองคง
เออ
เออพระองค์
ถ้างั้นเราไม่กินแล้วเดี๋ยวกลับเมืองเลยแล้วกัน ไอ้ลองกองมันเมามากแล้ว
ไอ้นี่ไปแอบเมา
เป็นคนชวนมาแท้ๆเมาซะเอง
เออเดินไปรับรางวัลก่อนเดินเดินไป
อาจจะไปได้นะไปเขาเรียกเนี่ย
ไม่ส่งนู่น ฝ่ายท่าทางจะเดินไม่ไหวตั้ง
แล้วมึงกินทำไมใครอายุมึงเนี่ย
ใครก็กินแล้ว กูไม่ได้กินเลยกูดูด
เดี๋ยว
เบลเบลเบลรับวันนี้ด้วยเบล
มึงเดินกลับเองนะ
เออมึงมารับกูด้วยนะ
เอ้ยมึงฝากดูแลมันด้วย
เป็นเด็กปัญญาอ่อนเลยมึง กูถึงว่าเหล้าหายไอ้ตัวนี้ก็ดูดไปเอง กลับมา มึงไปรับมันทีสิ
อ่าเดี๋ยวกูไปรับมันเอง
จอดตรงนี้ด้วยครับ
ไหวไหมเนี่ยมึงเนี่ย
ข้าว
อันนี้เอารถมาเนี่ยมอไซค์มาหรือรถใหญ่มา
รถด้วยรถมอเตอร์ไซค์
ฮะ
มอเตอร์ไซค์
มอไซค์มาแล้วมึงขับกลับเดี๋ยวมึงขับได้มึงเมาอย่างเงี้ย
ขับได้โหมึงไม่รู้เลย
ฮะ
กูนอน อะไรวะ
ไม่ใช่กูรู้ว่ามึงเอามอไซค์มาแล้วมึงจะขับกลับได้เหรอ ไอ้จิบหายล่ะเฮ้ย มึงคุยกับกูอยู่เมื่อกี้มันทำกลางอากาศเลยเหรอ
ไอ้ตบตาตื่นเลยนะ
ไปนั่งนู่น
มึงตบหลอกๆไม่เป็นเนี่ย ไปตบจริงนะ
acting acting นั่งนั่งดีๆ
เออ พระองค์
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับแล้วสมังยา
นี
กลับก่อนดีกว่า
่
ดูแล้วนี่
รีบกลับจังแล้ว
ไอ้กองเมามากแล้วกลับไอ้กองกลับ
อย่าเพิ่งรีบกลับวิ
กลับก่อน
นี่
นี่เกรงใจมันเห็นไหมเรามานี่ ดูมันเกรงๆไงก็ไม่รู้
ไม่เก่งไม่เกินแล้วอยู่ดูของ
แล้วจะให้อยู่ทำไมนะฮะ
ของดีของดีเนี่ย
นี่ที่มึงกินเข้าไปนี่ยังไม่พอใจอีกเหรอ
ของดีว่ะนะนี่เนี่ย
ไปกลับแล้ว
เฮ้ย
อะไรฮะ
อยู่ดูพระไอ้นี่ก่อน
อะไรวะ
พระดีเขาออกสงครามไม่เคยมีแผลเนี่ยไอเนี่ย
เพราะอะไร
ใช่เปล่าไม่ออกศึกสงครามไม่เคยมีแผลน่ะ
มันเมาพระองค์
เออทำไมวะ
มันมีของดีมีพระดี
เอ้ยมีของดีเหรอสมุนงาน
แต่ที่ดีกว่าพระนะ
เออ
ชี แม่ชีเขาดีในห้องพระเขาอะโอ้
ทีเป็นเหรียญเป็นองค์
เออ
กอง
เป็น รูปหล่อ รูปหล่อชี
ไอ้กอง
ชีอะไรรูปหล่อชีต้องสวย
อืมรูปหล่อมันโอ้ยอย่าเล่นอย่างนี้กับเขาทำไม
หายปัญญาอ่อนไอ้กองมึงบ้าไหมเนี่ย
เออมาเห็นชี
ชีอะไรไม่มีหรือเปล่า
ไม่มีอย่าไปเชื่อมัน
มีในห้องพระมึงอะ
มันบอกไม่มีแล้วก็กลับไปกลับ
เมาแล้วเลอะเทอะ
มี ในห้องพระมึงอะ
พระองค์เสด็จกลับก่อนดีกว่าพี่ค่ะ
มี
เออไป
มี
อะไร
ไม่มี
ในห้องพระมึง
กูไม่มี
เฮ้ยมี
ไม่มี
มี
จะเอาที่ไหนมา
จ๋า จ๋าพี่
กุสุมา ออกมาทำไมที่นี่เนี่ย
ก็บอกว่ามามามา
ไอ้กอง
นี่ไงชี
กูไม่ได้เรียกเลย
เริ่มตัว เริ่มต้น
นี่หัวขาดแล้วเนี่ย
จะตายทหารกำลังเนี่ยเมาไม่รู้เรื่อง
จนแทบจะหล่น จากเตียง ใบหน้า เธอใส หวานในน้ำเสียง อยากไปนั่งเคียง อยู่ข้างๆดูปากนี้
ตัวดีนะมึงเนี่ย
จมูกหน่อย เธอสวยไม่น้อยเลยน้อง
พระองค์ด้านบนด้านบน
พี่สอนราม อยากตามจ้อง อยากเป็นเจ้าของ สักครั้ง
อย่าเพิ่งพลาดดิ
พี่สอนรามอยากถามอีกที ว่าผัวเธอ มี หรือยัง
ตอบไป ไม่มี ตัวดีแล้วมึงเนี่ย
เห็นเจ้า ท่านจ้อง มองจริงจัง
ลุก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 
ต้องแอบอยู่หลัง ผัวรัก เอ่ยถามเรานี้ ต้องคิดหนัก เป็นห่วงผัวรักอยู่หลัง
จับ
ต้องคำอึกอัก เอื้อนเอ่ย เราจะทำเฉย ก็ไม่ใช่
ตัวดี
ถ้าเราเอ่ยปากพูดออกไป ชีพผัวตาย
มีคนเดียวเลยลูก
สิ้น หวัง ต้องคำอึกอัก พู ดอู้อี ผัวยัง
ยังไง
ไม่มี ละมั้ง
อ้าว
ยังแต่มีผัว
ตอบกักกักเลยเนี่ย
ตอบอะไรเล่า
หัวใจยุ่งเหยิงสมังยาเมื่อมองเห็นหน้า เมียนั้น ดูที่ท่า องค์ท่านภาวะภวัง หมดหวัง จะบอกว่าเรา นี้เป็นผัว ก็เกรง ว่าตัวจะตาย จะบอกจอมเจ้า ให้เข้าใจ ให้อกเราหายคงครั้ง ทั้งหึงทั้งห่วง แม่ทูลหัวรู้ไหม อกหัวแทบพัง ไม่รู้ งานเข้าซะมั้งเนี่ยเราออกไปกันสามคนเลยเออ
ไอ้สมองยา
เออ โอเคค่ะ
คุณสั่งห้ามไม่ให้ทหารมีเมีย และผู้หญิงคนนี้